สวัสดีค่ะ นักเรียนคะ วันนี้ก็มาพบกับครูนันทิยาอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของในหนังสือชื่อเรื่องว่าต้นไม้นะคะ ซึ่งคุณครูก็ให้นักเรียนดูภาพแล้วก็สังเกต เพราะว่าหนังสือเรื่องนี้เขาจะใช้ภาพเป็นสื่อในการโยงเรื่องนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรป่าไม้นะคะ ก็คือกุญแจไขความรู้เรื่องทรัพยากรป่าไม้ เขาบอกว่าป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตมาก ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์นะคะ เพราะป่าไม้มีประโยชน์ที่เป็นวัตถุดิบของปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่คืออะไรคะ ปัจจัยสี่ก็คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคสำหรับมนุษย์ มนุษย์ต้องทานอาหารนะคะ เพื่อประทังชีวิต ต้องใส่เสื้อผ้า เพื่อเป็นการปกปิดร่างกาย ต้องการที่อยู่อาศัยไว้เป็นที่สำหรับ นอนเป็นที่พักผ่อนประกอบกิจการอื่นๆนะคะ ส่วนยารักษาโรคเวลาที่เราไม่สบาย เราก็ต้องทานยาหรือไม่ก็ต้องไปหาคุณหมอนะคะ นอกจากนี้ทรัพยากรป่าไม้ยังมีประโยชน์ในการรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อม รักษาสมดุลอย่างไรคะ ก็คือ ถ้าป่าไม้ถูกทำลายลง ย่อมส่งผลต่อสภาพแวดล้อมอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าป่าไม้ถูกทำลายลง สัตว์ป่า ก็จะเหลือน้อยลงเพราะไม่มีป่าเป็นที่อยู่อาศัยดิน น้ำ อากาศก็จะมีผลกระทบหมดเลยนะคะ อย่างเช่น เมื่อมนุษย์เผาป่า ถางป่า พื้นดินจะขาดพืชปกคลุม เวลาฝนตกลงมา ฝนน้ำฝนก็จะชะล้างหน้าดิน และก็ความอุดมสมบูรณ์ของดินไป ทำให้ปลูกต้นไม้ไม่ได้หรือไม่เจริญงอกงาม และเมื่อขาดต้นไม้คอยดูดซับน้ำ ต้านทานน้ำไว้เวลาที่ฝนตก น้ำก็จะทำไมคะ ไหลบ่าท่วมบ้านเรือน เสียหายรวมไปถึงเรือกสวนไร่นาด้วยค่ะ ส่วนในฤดูแล้ง เวลาฝนไม่ตกก็จะแล้งนะคะ ไม่มีน้ำใต้ดินหล่อเลี้ยงต้นน้ำลำธาร แม่น้ำในลำธารในแม่น้ำก็จะมีน้ำน้อย ส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำนะคะ ทำให้เศรษฐกิจมีผลกระทบรวมไปถึงสังคมด้วยค่ะ อย่างเช่นมีผลกระทบอย่างไรบ้าง ขาดแคลนน้ำในการชลประทาน ชลประทานก็จะเป็นการทดน้ำเอาไว้สำหรับใช้ในการเกษตรกรรมนะคะ ในเมื่อไม่มีน้ำทำนาไม่ได้ผลนะคะแล้ง นอกจากนี้อันนี้เป็นหัวใจหลักอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือขาดน้ำผลิตกระแสไฟฟ้า ถ้าไม่มีน้ำเราก็จะไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ จะเห็นได้ว่าป่าไม้มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากมายเลยค่ะ มนุษย์นำไม้มาสร้างอาคาร บ้านเรือนสร้างบ้านนะคะ เป็นที่อยู่อาศัย ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำจากไม้ เช่นฟืน นำฟืนมาเผาถ่านขาย ประกอบอาหาร ทำเฟอร์นิเจอร์ อย่างตู้ต่างๆนะคะ โต๊ะ เตียง ทำกระดาษ กระดาษที่เราใช้เขียน ก็ทำมาจากต้นไม้นะคะ ไม้ขีดไฟ เด็กๆ ปัจจุบันอาจจะไม่รู้จักนะคะ ไม้ขีดไฟในสมัยครูเด็กๆ เขามีไม้ขีดไฟ เพราะว่ายังไม่มีไฟฟ้าใช้เอาไว้จุดกับตะเกียงนะคะ นอกจากนี้ยังใช้ส่วนต่างๆของพืชทำอาหารค่ะ เช่นหัว หัวมัน หัวเผือก ผล ดอก ใบ เอามาทำอาหารได้นะคะ เส้นใย ก็เอามาทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม เสื้อผ้าต่างๆ และยังทำเป็นยารักษาโรคต่างๆด้วยค่ะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าสมุนไพรไทย โดยเฉพาะฟ้าทลายโจร ก็จะมาช่วยรักษาในเรื่องของโรคโควิดนะคะ คือกินทานติดต่อกัน ห้า วันค่ะ แล้วก็ยังมีขิงกระชายนะคะ มาช่วยในเรื่องของโรคโควิด มะนาว ป่าไม้ยังช่วยให้เกิดความชุ่มชื้นนะคะ ช่วยควบคุมสภาวะของอากาศก็คือ บริเวณที่มีป่าไม้จึงมีความชุ่มชื้นอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ไม่เกิดความแห้งแล้งนะคะ ป่าไม้ยังเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ เนื่องจากบริเวณป่าไม้มีภูมิประเทศที่สวยงามค่ะ ก็เลยเหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ป่าไม้ยังเป็นที่รวมของพันธุ์พืช จะมีพันธุ์พืชต่างๆมากมายในป่าไม้นะคะ พันธุ์สัตว์ก็จะมีสัตว์ต่างๆจำนวนมากค่ะ อยู่อาศัยอยู่ในป่าด้วยนะคะ และป่าไม้จึงเป็นแหล่งให้มนุษย์ได้ศึกษาหาความรู้นะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถดูคลิปย้อนหลังแล้วก็อ่านในหนังสือเพิ่มเติม เป็นการศึกษาเองเพิ่มเติมนะคะ การบ้านวันนี้คือทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบห้า นะคะ ก็คือเขามีภาพมาให้สองภาพ แล้วให้นักเรียนเขียนบรรยายภาพตามความคิดของนักเรียนเองค่ะ สวัสดีค่ะ